อุ้ยเป็นไงบ้างไม่เจอนานเลย
เฮ้ยดูดีขึ้นนะเนี่ย
อะนั่นใช่เมียคุณหรือเปล่าอะ
ใช่เธอชื่อโรสอะโรสเธอมานี่หน่อยสิ
ได้ได้
เนี่ยบีรุ่นน้องผมเอง คุณเคยเจอเขาไหม
จำได้สิเจอเธอทีไรก็ดูโทรมแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้ยแล้วนั่นเสื้อเปื้อนอะไรอะสกปรก
นี่เธอใส่เสื้ออะไรของเธอเนี่ย ไม่อายคนอื่นกันบ้างเหรอ
อ้าวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
แม่ความจำดีนะเนี่ย เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับ ผมบังเอิญเจอเขา
แหม บังเอิญจริงๆเลยนะ บังเอิญจนเหมือนว่าจงใจอ่ะ ฉันจำได้ว่าบ้านเธออะห่างจากที่นี่ต้องเป็นพันกิโล แล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เออ พอดีบ้านเพื่อนหนูอยู่แถวนี้อะค่ะ
เธอไปหาเพื่อนของเธอเถอะ พวกเราอ่ะจะเข้าบ้านแล้ว
อ่ะงั้นฉันไปก่อนนะบาสบ๊ายบาย
โอเค
โอ๊ยค่ะผีก็ทำไงดีอะบาส
งั้นคุณขึ้นไปพักข้างบนก่อนดีกว่าดีขึ้นแล้วค่อยไป
อ๋อโอเคค่ะ นี่เธออะ ช่วยเสิร์ฟน้ำให้ฉันหน่อยสิ เออเออเดี๋ยวแล้วก็ไม่เอาน้ำที่มันเย็นหรือว่าร้อนเกินไปนะ พอดีฉันเจ็บคอนะ
นี่บี ฉันจำได้ว่าเธออายุพอๆกับบาสเขานี่ เธอดูซิโรสอ่ะก็มีลูกแล้ว แล้วเมื่อไหร่อ่ะเธอจะแต่งงานบ้างล่ะ
ป้าคะการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะคะตอนนั้นบาสจะแต่งงานกับโรส แล้วเธอก็มาจากบ้านนอก ถ้าเป็นหนูหนูคงไม่ให้ลูกไปแต่งงานกับผู้หญิงแบบนั้นหรอกค่ะ ดูจากสภาพบาสตอนนี้แล้วถ้ายังโสดเนี่ยก็คงเป็นสเปคของสาวๆหลายๆคนเลยล่ะค่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ ขนาดเราอะยังอยากจะมีคู่ชีวิต perfect perfect แบบบาสสักคนเลย
น้ำได้แล้วจ้ะ
บาสแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องที่ภรรยาคุณเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบดูโทรมแล้วอะตอนนี้โทรมกว่าเดิม แถมดูหุ่นเธอสิไม่รู้คุณไปแต่งงานกับเธอได้ยังไงอะ
เธอไม่เหมือนคุณหรอกเธอไม่ได้ทำงานเลยอะ เธอเอาแต่ทำความสะอาดบ้านแหละ ออกกำลังกายเธอก็ยังไม่ออกเลย
พวกคุณคุยอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่โรส คุยกันทั่วไปค่ะ
ถึงเขาจะเป็นคนบ้านนอก แต่ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันอ่ะ เขาก็มีอาชีพ แล้วก็มีความฝัน แถมยังเป็นคนสวยมากอีกด้วย แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย เธอจะเอาเวลาที่ไหนไปออก อย่าลืมนะว่า เธอเป็นอย่างเงี้ยเพราะใคร ถ้าจำไม่ผิด แกไม่ใช่เหรอ ที่บอกให้เธอลาออกจากงานอ่ะ เธอให้กำเนิดลูก แล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี กลับมีแต่คนหัวเราะเยาะเธอ แกคิดว่าแกเป็นสามีที่ดีแล้วเหรอ โรสแม่รู้ว่าเธออ่ะอยู่ที่นี่เพื่อครอบครัว แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับลูก ฉันรู้ว่าเธออะขึ้นลงบันไดเพื่อลดน้ำหนัก
แม่รู้ด้วยเหรอคะ ป้าจะว่าก็ว่าหนูเถอะค่ะ ไปว่าบาสทำไม หนูปากพร่อยเองอะค่ะ เธอน่ะ อย่าถือสาหนูเลยนะคะพี่โรส ฉันน่ะ แค่คุยกันกับพี่บาสแบบสนิทสนม ตามประสาคนเคยๆกันนะ อย่าถือสาเลยนะ
บี พูดอะไรนึกถึงคนอื่นบ้างนะ เท้าเนี่ย เจ็บจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันคิดว่าเธอมาที่นี่เพื่อคุยธุรกิจซะอีก ไม่รู้มาเพื่ออะไรกันแน่ โรสอะคือภรรยาของบาสเขาคือเจ้าของบ้านหลังนี้ คุณมาเป็นแขกที่เนี่ย คุณก็ควรให้เกียรติเมียของบาสกลับไปเรียนใหม่นะสะกดคำว่ามารยาทอะเป็นไหม
คุณป้าคะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไปหาเพื่อนเธอซะ อย่าให้เขารอนาน และจำใส่สมองเอาไว้นะว่า ฉันมีลูกสะใภ้ชื่อโรส
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ